รายละเอียดอยู่ในนี้แล้ว
พี่ก็รู้อะว่าผมไม่ทำงานประเภทนี้แล้ว
เป็นงานชิ้นสุดท้ายแล้ว ถ้าเองไม่ทำ น่าจะรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เอาให้อยู่นะมึง
ครับป๋า ให้มันรู้ซะบ้าง กูค้างคาวไฟแห่งดงสะเดา